เปิดร้านกาแฟถ้าไม่อยากกำไรหายต้องรู้วิธีคิดต้นทุนต่อแก้วไปดูกันเลยครับ สูตรคิดต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้วคือ ปริมาณที่ใช้ต่อแก้วหารปริมาณทั้งหมดคูณด้วยราคา เช่น หากเราใช้เมล็ดกาแฟ 20 กรัม ต่อการชง กาแฟ 1 กิโลกรัม มีราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ 650 บาทนำ 20 หารพันคูณด้วย 650 เราจะได้ต้นทุนเมล็ดกาแฟต่อแก้วเท่ากับ 13 บาทนั่นเอง ซึ่งราคาต้นทุนส่วนนี้เราสามารถลดได้ ถ้าซื้อเมล็ดกาแฟในปริมาณที่มากขึ้น ด้วยการสั่งเมล็ดกาแฟราคาส่งกับเรา เช่นเมล็ดกาแฟคั่วรุ่น Big Boss 10 กิโลกรัมจะเหลือเพียงแค่กิโลละ 535 บาท ต้นทุนกาแฟต่อแก้วก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ 10.7 บาทต่อแก้ว ยกตัวอย่างต้นทุนของเมนูลาเต้เย็น 1 แก้ว เมล็ดกาแฟเท่ากับ 10.7 บาท นมสดเท่ากับ 7.5 บาท น้ำเชื่อมเท่ากับ 2.4 บาท น้ำแข็ง 1 บาท ส่วนบรรจุภัณฑ์นั้นให้เราคิดเป็นราคาต่อชิ้นไปได้เลย เช่น แก้ว 2 บาท หลอด 0.5 บาท ฝา 1 บาท เป็นต้น จากนั้นนำต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมดมารวมกัน จะได้ 25.1 บาทต่อแก้ว ต้นทุนนี้เป็นเพียงต้นทุนวัตถุดิบแบบคร่าวๆ ยังไม่นับรวมกับค่าเช่าร้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ และค่าจ้างพนักงาน ส่วนวิธีตั้งราคาขายให้ได้กำไรจริง กดติดตามเราไว้ได้เลย แล้วดูต่อในคลิปถัดไปที่ Baramio Coffee Explore the Flavor.